พูดดิ
มีงานไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ
เออ ช่างสีประจำร้าน
ได้มีงานให้ทำไหมครับ
ร้านนิตยา ทำให้ดีๆหน่อยนะพื้นล่างมันน่ะ
ครับ ครับ
อย่าให้เก็บบ่อย ไปแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแดกทินเนอร์อีก
โดนบ่น อะไรนะน้ำเย็นๆเหรอน้ำเย็นๆเนี่ยในตู้เย็นคิดว่าน้ำอ่ะ
เออเออ
ยกชดเลยอ่ะ ที่ไหนได้ทินเนอร์
อืม
ไปโรงพยาบาลแทบไม่ทัน โอ้นี่สวยว่ะช่างสีทำนี่ทำสวยสวยสวย ดูดู โอ้เจ๋วเจ๋ว วันนี้มาเยี่ยมร้านช่างสีเลย
อันนี้แห้งแล้วเหรอ
สีทำได้ดีมาก
เพิ่งจะพ่นทับเมื่อกี้นี่พ่นรอบใหม่
อันนี้คือทำเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยช่างสี
แห้งแล้วเนี่ย
เฮ็ดเสร็จแล้วป่ะนี่ โอ้อันนี้แล้วแล้วนี่
เนี่ยคิดยังไงไอ้รถเป็นโป๊คิดยังไงมันไม่โป๊ได้เหรอ
มันเป็นตู้เก่าแบบ ติดกับทีวีด้วยอะเนี่ย
ฮะ
พ่อ
ฮะ
สวยๆว่ะ
อันนี้พ่อ
พ่อโป๊อยู่ไหมล่ะอยู่ทั้งอันไหมนะ
เนี่ย
เอาร้อนแกะ
อยู่ทั้งอันไหมล่ะมันไม่อยู่ เนี่ยแต่ถ้าถ้าจะอยู่มันจะต้องมีตัวนี้รับอย่างนี้มันถึงจะอยู่
แล้วจะทำไงอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไง
อย่างนี้นะไม่โป้งไม่โป๊อะไรแล้ว
ปล่อยตามธรรมชาตินี่แหละ
นะ
นี่มันขัดสีพลาสติกออกไหม
นะ
เนี่ย
สีพลาสติกยังไง
สีเหมือนสีตู้เย็นผมอะขัดออกไหม
สีพลาสติกก็ทาสีพลาสติกไว้ไง
ไม่เนี่ยไอ้เนี่ยถ้า
โอ้โป๊พลาสติก
อืม
ขัดออกดิ ธรรมดาขัดออกแล้วโป๊พลาสติกอะ
ผมเอากระดาษทรายหยาบขัดเลย ขัดแล้วก็เอาเนียนๆเอาตัวแบบนี้
บอกอย่าให้มันหยาบมากอย่าให้หยาบมากเอา
ขัดตาม ไม่ออกไม่ก็ขัดให้มันเปิดหน้าไว้ให้มันหลุดหลุดจะหลุดก่อนนะแล้วค่อยเอาเนียนๆลง
ใช่อย่างน้อยก็เบอร์อย่างน้อยก็เบอร์ร้อยอะขัดหน้า แล้วก็ลงสองร้อยกว่า
เอากระดาษทรายน้ำมาไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
นี่กระดาษทรายน้ำมาเบอร์สาม
เปลืองตังค์ แผ่นละสิบห้าบาท
กระดาษทรายน้ำเบอร์สามร้อยกว่ามาขัดนี่ไม่ได้เรื่องเลยต้องเอากระดาษทรายตัวนี้ หยาบตัวหยาบกว่าตัวนี้กระดาษทรายน้ำ
พากันกินข้าวเที่ยงกันยังเนี่ย
นี่นี่เอา เที่ยงเลยเหรอ
จะบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ย
เออไม่ได้กินเลย
นี่ตัวนี้ผมค่อยมาเอา
เอาเอาตรงนั้นกลับมาก่อน
พร้อมเลย ตัวไหน
ตัวเตียงนั่นน่ะ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวมารอบหน้าค่อยเอากลับก็ลุงบอกเพิ่งพ่นไป
เออเอามาเลยเพราะว่าไอ้นี่ไงจะ
เออระวังระวัง
จะจะพ่นไงเพราะว่าผสมต้องผสมทีเดียวผสม ตั้งไว้สักสี่ชั่วโมงก็เป็นวุ้นมากินไม่ทำไม่ได้แล้ว
อืม
ผสมผสมเอบีเข้าหากันผสมทินเนอร์เสร็จอะตั้งไว้สี่ชั่วโมงเนี่ย เป็นวุ้นละเป็นเม็ดแล้ว
อย่างนี้ข่าวว่าช่างสีกินทินเนอร์
อืม
นั่งรถมาจากพัทยาเลยเห็นยายแดงไอ้พี่โรถก็โทรหา บอกตะคำไปไอ้ โรงพยาบาลแล้วอ่ะไปกินทินเนอร์มา ไม่ได้สังเกตเลยเหรอ
โอ้ยไปสังเกตจะได้ของในตู้เย็น
บ่
เออ ของในตู้เย็นที่ไปสังเกตอะไร
มันบ่แล้วเอาโยงไปยังมันบ่ได้กินเลยบ่
ห่วยของมันเย็นมันไม่ได้กินเด้
บ่อ๋อ
มือมือมันก็เลอะทิน
ว่าคน
แล้ว
เนอร์
คนน่าจะหิวแบบ
แล้วแล้วแล้วมือก็มือก็เลอะทินเนอร์อยู่
เออ
มันก็มีกลิ่นอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วนะ เออ
ทำตักไปเอือกนึงอึ๊กเฮ้ย
ใครลอกขาวมาแช่ตู้เย็นวะ
เออเออเออเอาไปอีกสักอึกหนึ่ง อึกเดียวยังไม่พอให้ไม่รู้
เออป้า
เอาอีกสักอึกหนึ่ง
ป้าทำไงรู้
<laughs> แกดีใจอ่ะเออไอ้คำจะไปแล้ว
ไปหาหมอหมอว่าไงรู้ป่ะ เออลุง
เป็นโรคซึมเศร้า
คิดอะไร คิดคิดมากเปล่าเขาบอกเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
<laughs> เออ
กินทินเนอร์เข้าไปเออแม่งบ้าไปเห็นเที่ยว
เออ
ทะเลาะกับเมียหรือเปล่าเขาบอกเปล่า